เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2565 คนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดจะสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะจะทำเงินได้ดีมากๆการงานตอนนี้ดวงของคุณกำลังขึ้นจะทำอะไรตอนนี้ประสบความสำเร็จไปเสียทุกอย่างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักอารมณ์แปรเปลี่ยนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายถกเถียงกันสลับกันไปเรื่อยไม่รู้ว่าจะจบกันเมื่อไหร่ส่วนคนโสดมีโอกาสได้ศึกษาดูใจกับใครบางคนความสัมพันธ์ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีอยู่ใกล้แค่เอื้อมเพราะมีเงินเข้ามามากมายเรื่องของการงานตอนนี้สิ่งใดที่คุณตั้งใจและทุ่มเทก่อนหน้านี้ช่วงเวลานี้คุณกำลังจะสำเร็จผลและประสบความสำเร็จพร้อมลุยได้เลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมัวแต่ หวงก้างมัวแต่วางฟอร์มถ้ารักก็บอกไปเลยว่ารักถ้าไม่มีอะไรคาใจขอให้พูดออกไปตรงๆส่วนคนโสดตอนนี้มีวี่แววว่าจะได้เจอคนรักแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินเกิดวันอังคารโดยปกติแล้วไม่มีอะไรมีเงินเข้ามามากมายก่ายกองเช่นเดียวกันแต่ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องของการงานตอนนี้แผนงานต่างๆที่วางไว้ไม่เป็นไปตามแผนจะเริ่มอะไรก่อนดีจะทำอะไรก่อนหลังยังไม่รู้แต่สิ่งที่แน่ๆเรื่องที่คุณจะต้องแก้ไขมีมารออยู่แล้วเล่นทำเอาคุณเหนื่อยเลยทีเดียวเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักผ่านอะไรด้วยกันมามากมายจนกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าใครจะเข้าใจส่วนคนโสดมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับใครคนหนึ่งแต่ต้องศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินตอนนี้ยิ้มหน้าบานได้เลยเป็นช่วงเงินทองของคุณเลยทีเดียวก็ว่าได้เรื่องของการงานความก้าวหน้าความสำเร็จมีมาแน่นอนแต่ยังคงเป็นปัญหาและอุปสรรคที่จะต้องแก้ไขก่อนที่จะประสบความสำเร็จในภายหลังเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อกันบ้าง ใส่กันบ้างโดยไม่มีสาเหตุส่วนคนโสดตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ลงจากคานทันทีต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้มีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ แต่ก็หนีไม่พ้นเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเข้ามาเต็มไปหมดเรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณความสำเร็จความสมหวังกำลังจะทยอยเข้ามาเยือนอย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งหมดนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าทุกอย่างจะต้องได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณ เรื่องของความรักสำหรับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางครั้ง คุยกันรู้เรื่อง แต่บางครั้งก็ไม่เข้าใจกัน ควรปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดจะได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ แถมรักครั้งนี้ยังหวานซึ้งอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเรื่องราวต่างๆมากมาย เข้ามาของการเงินการงานที่ว่าปังแล้วเงินก็เลิศเหมือนกัน คุณจะหาเงินได้มากในตอนนี้ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่อง จะคิดจะทำอะไรในตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ต่างๆในตอนนี้จะดีจะร้ายก็ต้องสู้กันไป ส่วนคนโสดกามเทพกำลังแผงสอนให้คุณอย่างจังอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินตอนนี้ยิ่งขยันยิ่งทำเงินให้คุณรวยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้คุณมีรายได้เข้ามามากมาย เรื่องของการงานถึงแม้คุณจะเหนื่อยใจแทบขาดแต่คุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรับมาในตอนนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจริงๆ คุณทั้งสองคนรักกันอยู่ แต่เหมือนตอนนี้มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่ ลองคุยกันดีๆ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น ส่วนคนโสดตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างเดียว จนลืมเรื่องของความรักไปเสียสนิท ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ